กินแล้วมีประโยชน์มากเลยค่ะ อันนี้นี่ ตัวนี้คือ อืมอร่อย เอาเผือกถุงนึง แล้วก็มัน เดี๋ยวนะคะ ข้าวโพดขายไงอ่ะ สิบบาทใช่ไหมคะ เอาข้าวโพดฝักหนึ่ง อุ้ยมีมันแก้วด้วยเหรอคะ
ใช่ ไปเรื่อยๆอ่า
อ๋อ ขายไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาเอาไอ้เนี่ยป๋องหนึ่ง
เดี๋ยว
อันเนี้ยมันเป็น สิ่งที่กินแล้วเพิ่ม แคลเซียมให้กับร่างกายดีมากเลยค่ะ
อืม
เป็นประโยชน์กับร่างกายมาก
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดใครเจอรถคันนี้ก็ได้เนี่ย <laughs> ถูกด้วยประหยัดด้วย แล้วก็ให้คุณค่าอาหารสูง คนขายขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
โอ้ ก็ แต่ว่าแต่ก่อนน่ะขายขายมานานแล้ว
เอาไปอันก็ได้ คืออะไร อ๋อเผือกย่างใช่ไหมเอาตะขบด้วย โอเค วันนี้มาซื้อของปกติจะปกติอาจจะกินของแบบนี้ แต่บางอันเขามีไม่ครบไง แต่ร้านร้านพี่คนนี้เขามีครบ สำหรับคลิปนี้นะคะเนจะมาแนะนำอาหารที่เสริมแคลเซียม แล้วก็มีธาตุเหล็กมีฟอสฟอรัสบำรุงกระดูกนะ แล้วก็ช่วยทำให้ลดน้ำตาลลดเบาหวานเนาะเป็นกลุ่มอาหารที่ทุกคนสามารถบริโภคได้หมดเลยนะคะ ซึ่งเนเนี่ยซื้อมาจากรถที่เขาวิ่งขายนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครเจอรถอย่างที่บอกนะ รีบวิ่งใส่เข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าเนลงทุนทั้งหมด หกสิบ บาท แต่ว่าสามารถกินได้ สองถึงสาม มื้อนะ มันจะเป็นอาหารสุขภาพที่แบบ ทุกคนจับต้องได้ แล้วก็จริงๆ ถ้าไม่มีรถแบบนี้เราก็สามารถทำแบบนี้กินเองได้ ไปดูนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลย อันนี้คือ เผือกนะคะ เผือกมีสารอาหารเยอะมากนะคะเพื่อนๆ วิตามินในเผือกเนี่ยจะเป็นแร่ธาตุกลุ่มที่เป็นทั้งเบต้าแคโรทีน วิตามิน บี วิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม แมกนีเซียม โซเดียม ฟลูออไรด์ แล้วก็ซาโปนินนะคะ นอกจากนี้เผือกก็ยังมีโปรตีนด้วยนะ ส่วนอันนี้นะคะคือแห้ว หรือตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นชื่อสมหวังแล้วนะคะ แห้วเนี่ยมีสารอาหารเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆมีใยอาหารสูงมากเข้าไปขัดขวางแล้วก็ลดการดูดซึมไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลเนาะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยลดลงนะ แล้วก็ไปลดอัตราความเสี่ยงเรื่องการเกิดหลอดเลือดอุดตัน ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงมะเร็งนะคะ แล้วก็ช่วยระบบขับถ่าย บรรเทาอาการท้องผูกท้องเสียนะคะ เสน่ห์ของแห้วนะคะ เขาจะมีความกรอบ คือเขาเป็นได้ทั้งผักทั้งผลไม้นะ แล้วก็นำไปทำอาหารได้ทุกอย่างเลยค่ะ จะเอาไปเชื่อมก็ได้ ไปผัดไปเคี่ยวไปทอดได้หมด ตามตำราแพทย์แผนไทยนะคะ แห้วเนี่ยมีฤทธิ์เย็น แก้ร้อนใน ในสมัยโบราณนะคะ เขาจะมีการเอาแห้วเนี่ยมาต้ม แล้วก็ให้ดื่มน้ำเพื่อช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้ แล้วก็กระตุ้นความอยากอาหารในพวกเด็กที่เบื่ออาหาร
ส่วนอันนี้ก็เป็นมันต้ม
มันต้มนะคะ หรือว่าพวกมันเทศ พวกหัวมันพวกนี้จะมีวิตามิน เอ สูง ช่วยบำรุงทั้งสายตา แล้วก็บำรุงผิวด้วยนะคะ รวมถึงมีเบต้าแคโรทีน ซึ่งเบต้าแคโรทีนเนี่ยนะ เขาจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ เวลาที่เรากินเข้าไปแล้วเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะป้องกันท้องผูก รักษาเบาหวาน หรือว่ารักษาแล้วก็ป้องกันโรคมะเร็งเนี่ย รวมถึงภาวะตับอักเสบด้วยนะคะ ก็หมั่นเนี่ยกินมันต้มแบบเนี้ยทุกๆมื้อนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ อันนี้เป็นข้าวโพด ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดซึ่ง
ข้าวโพดเนี่ยอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากเลยค่ะ ช่วยบำรุงผิวพรรณไม่ให้เหี่ยวแล้วก็แก่ก่อนวัยนะ ทำให้ผิวพรรณสดใสมีชีวิตชีวาเนาะ ข้าวโพดเขามีเอ่อฤทธิ์ช่วยต้านมะเร็งได้ เพราะว่าในวงการแพทย์ทั่วโลกนะคะ เขาค้นพบสารตัวหนึ่งก็คือสารโรดอปซิน สารตัวเนี้ยอาจจะช่วยต้านอนุมูลอิสระ จึงลดความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคมะเร็ง มะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะอาหาร หรือว่ามะเร็งลำไส้นะคะ และก็ยังมีสรรพคุณเรื่องของการป้องกันโรคท้องผูก แล้วก็ริดสีดวงทวารด้วยนะคะ นอกจากนี้ข้าวโพดก็ยังช่วยให้เจริญอาหารเนาะ แล้วก็มีฤทธิ์เขาเรียกว่ามีสารโฟเลตในข้าวโพดเนี่ยช่วยลดความเสื่อมของร่างกายนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยเกี่ยวกับเรื่องของอ่าลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ป้องกันเส้นเลือดถูกทำลายนะคะ แล้วก็ยังมีสรรพคุณลดคอเลสเตอรอลนะ ลดไขมันตัวที่ไม่ดีเนาะ ป้องกันปัญหาหลอดเลือดตีบในในหลอดเลือดเนาะ แล้วยังมีวิตามิน เอ ด้วยนะคะ แล้วก็สารเบต้าแคโรทีน ที่จะช่วยป้องกันความเสื่อมของตา พวกตาต้อกระจก ตาสั้น ตามองไม่เห็น หรือว่าอาการตาแพ้แสงแดดนะคะ ข้าวโพดเนี่ยมีสารอีกชนิดหนึ่งก็คือโคลีน ถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินนะ เนทจะต้มสั่งข้าวโพดข้างในนะคะ ต้มเยอะๆ มันจะมีสารโคลีนตัวเนี้ยช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อม แล้วน้ำซุปจากข้าวโพดเนี่ยก็กินอร่อยด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันการเกิดเบาหวาน แล้วก็ความดันสูงนะคะ ยังยังไปบำรุงน้ำดีนะ สรรพคุณของข้าวโพดเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ประเด็นก็คือเราต้องหาข้าวโพดที่เป็นออร์แกนิกนะ เนาะ แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ทำแบบนมข้าวโพดอะค่ะ เอามาปั่นเราก็จะได้กินข้าวโพดในปริมาณที่เยอะได้ ข้าวโพดเนี่ยยังมีวิตามิน บี หนึ่ง ด้วยนะ ป้องกันการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อ บรรเทาอาการอาเจียน คลื่นไส้ ป้องกันตับแล้วก็ไต ป้องกันดีซ่านเนาะ หามาทานกันนะคะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นถั่ว
ถั่วลิสงเนี่ยไม่เพียงแต่มีโปรตีนสูงนะคะ แต่ว่าถั่วลิสงเนี่ยยังมีแมกนีเซียม แมกนีเซียมเนี่ยช่วยในเรื่องของสมดุลฮอร์โมนเพศนะคะเพื่อนๆ แล้วถั่วลิสงเนี่ยเอ่อเป็นโปรตีนแล้วก็เป็นไขมันชนิดที่ว่าเอ่อไปลดปริมาณไขมันตัวร้ายอะค่ะ จริงๆไม่ใช่ไขมันตัวร้ายเนาะ ก็คือเรากินถั่วลิสงเนี่ยมันจะไปเพิ่มไขมันตัวดีดีกว่า เพราะว่า แอล ดี แอล มันไม่ใช่ตัวร้ายนะ แต่มันก็ต้องมีคู่กันเนาะ สรุปก็คือการกินถั่วลิสงเนี่ยสามารถต้านโรคหัวใจได้ เราก็ทานกัน จริงๆแล้วทำเป็นน้ำกินก็ได้ หรืออยากจะเคี้ยวกิน ปกติเนี่ยก็จะเอากินเล่นๆแบบนี้นะคะ เอ่อ ถั่วลิสงเนี่ยยังช่วยบำรุงสมอง บำรุงประสาท มีโคลีนเหมือนกันคล้ายๆกับข้าวโพดเลยนะคะ และถั่วลิสงเนี่ยก็ยังมีฤทธิ์ในช่วยของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็อินซูลินได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้หามาทานกันเยอะๆนะ
ลูกกระบกนะคะ
กระบกเนี่ยนะคะ รสชาติอร่อยกว่าแอลมอนด์หลายเท่าเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ขอบอกนะ กระบกเนี่ยช่วยในเรื่องของการเสริมแคลเซียมเนาะ บำรุงไต บำรุงหัวใจ เขามีการสกัดเอาน้ำมันในเมล็ดกระบกนะคะ มาช่วยบำรุงสมอง ดื่มบำรุงสมองเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วกระบกเนี่ยในเนื้อจริงๆเขาเนี่ยมันรสชาติมันอร่อย แล้ว เอ่อ สารอาหารในนั้นน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกินแล้วเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายด้วยนะคะ รวมถึงบำรุงไต ช่วยรักษาริดสีดวง แต่อันนั้นเขาใช้ทำแบบสกัด เขามีการทำน้ำมันสกัดจากกระบอกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแต่ในส่วนของที่เรากินน่ะ เรากินเนื้อในเมล็ดมันเนาะ ก็บำรุงไขข้อ แก้ข้อขัด แก้เอ็นพิการ แต่ทีนี้เราก็ต้องกิน เยอะๆนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหกินกระบอกสามเม็ดแคลเซียมมาเลยไม่ใช่นะคะ เราต้องเข้าใจด้วยเนาะ
ในแต่ละวันเนี่ย ถ้าเราสามารถกินอาหารพวกนี้แทนอาหารที่เป็นอาหารแปรรูปได้นะคะ สุขภาพเราก็จะดีขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวเนี้ยเป็นกินแล้วมีประโยชน์มากเลยค่ะ อันนี้เป็นเผือก ซึ่งคุณอาแอบเอา <laughs> แอบเอาถั่วไปนั่งกินแล้วนะ แบบนี้นะคะ กินได้ทั้งวัน ซึ่งเนี้ยเจอรสแบบเนี้ยเนี้ยก็จะไปซื้อมา มันช่วยเสริมแคลเซียม เสริมโพแทสเซียมให้กับเรา นี่กินแห้วก่อน อื้อหือ อร่อย อันนี้ก็เป็นมันเทศนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ต้องแกะเปลือกออกก็ได้นะ อืม อร่อย ตัวนี้คือกระบกนะคะเนี่ย กระบกมีใครรู้จักมั่งอ่ะ อืม อร่อย ถั่วม่วง ข้าวโพด เน็กก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่เรากินอาหาร เราต้องดูว่าเรากินอาหารเพื่อเป็นอาหารให้กับร่างกาย อาหารของเซลล์ หรือว่าเป็นอาหารที่ไปเสิร์ฟให้กับอย่างอื่นเนาะ เราต้องการให้เซลล์แข็งแรง เราต้องกินอาหารที่ไม่ทำให้เซลล์อักเสบนะคะ เราต้องกินอาหารที่ไม่มีน้ำตาล เพราะเวลาที่เรากินน้ำตาลเนี่ย ตับอ่อนของเราจะทำงานหนัก และมันก็จะเป็นอาหารของเซลล์ที่ไม่ดีด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบ อย่าลืมให้กำลังใจเนะด้วยการกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีชีวิตที่มีชีวาหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองค่ะ บ๊ายบาย แห่นข้าวโพดก่อนนะ แห่น แห่น แห่น